เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง โอ้ยกูเดินเองแล้วแม่งเอ้ยผมเล่นไม่ได้แล้วว่าบังคับขนาดนี้ มันไม่ไหวแล้วอะ มันเกินจุดของคำว่าสนุกแล้วอะตอนเนี้ยมันกลายเป็นทรมานละ ไอ้เหี้ยเองตลอด ไม่ไหวครับ เป็นโลมมิ่งเลยกู มิ่งเลยเออเดินเองแล้วเดินโอ้ยกูตาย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 
An ally has been defeated.
ด้วงใจเย็นด้วง ไม่ใช่ด้วง โดนละ คีร่าไม่เข้านะ คีร่าไม่เข้าอ่ะกูก็ไม่เข้า
The past is a dream. I've known death, so I know how precious life is.
ไม่ไหววะ เดินเองละ เฮ้ยเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะ
You're trembling with excitement.
เน็ตกูก็แรง เป็นที่เซิร์ฟแล้วครับแบบนี้ ไม่น่าจะใช่อินเทอร์เน็ตแล้วฮะ ได้เป็นที่เซิร์ฟเลย
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
อีกแล้วเดินเข้าป้อมไอ้เหี้ยอุ้ยเกือบ แม่งหลุดเป็นพักๆเลยนะตอนเนี้ย
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
I've known
เนี่ย
so I
You have defeated.
เดินเข้าป้อมเองครับ
You have been defeated.
ค้างทุกรอบเหมือนกันครับผมก็ค้างครับ ไปไม่ได้เลย ค้างหมดเลยทุกคนค้างหมด กูก็ค้างฮะ นี่กูค้างอยู่เลยเนี่ย โอ้ย รอบจะเซนตีตามแต่ไม่ถึง เฮ้ย อิสงุส
My life.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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  ลุยแม่งเลย เฮ้ยอย่าอย่างนี้ดิ นี่เนี่ย ตายซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเถอะไปเถอะยืนนิ่งทำ ปกติอะไรล่ะพ่อคุณ